ไหนเมื่อกี้ Lalinda หัวเราะเอิ๊กอาร์กแบบหัวเราะยาวๆเป็นครั้งแรก ไหนลองดูสิ Lalinda จ๊ะเอ๋นะ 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 จ๊ะเอ๋ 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 จ๊ะเอ๋นะ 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 อู้ จ๊ะเอ๋ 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 จ๊ะเอ๋นะ จ๊ะเอ๋นะ โอ้โห โอ้โห จ๊ะเอ๋นะ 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 จ๊ะเอ๋ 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 โอ้ น่าจะเมื่อยแล้ว
คนเมื่อยอะฉันนี่แหละ
เอ้ย วันนี้เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้ที่ 2 2 หรือ 3
ไม่รู้
วันนี้วันที่ 3 มิถุนา เป็นวันที่ Lalinda หัวเราะเอิ๊กอาร์กแบบหัวเราะยาวๆเป็นครั้งแรกนะครับ
ก่อนอัด
ก่อนอัด
สองรอบ สามรอบ
นี่หยิบมือถือมาอัดแล้วรู้สึกจะหมดแรงแล้ว จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ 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 โอ้ บิวไม่ขึ้นแล้ว ลูกก็เมื่อยแล้ว พ่อกับแม่ก็เมื่อยแล้ว เอ้ย ลลินอารมณ์ดีที่หนึ่งเลย เลี้ยงง่าย น่ารัก อารมณ์ดี ป่ะลูกไปกินนมนอน พรุ่งนี้มาเล่นกับป๊าใหม่ เย้